วันนี้เองนะครับก็ตั้งใจจะมาห่มฟางนะครับคลุมดินนะครับ เพื่อให้ดินเลี้ยงพืชในอนาคตนะครับแต่มาพร้อมกับพายุฤดูร้อนพอดี วันนี้จะทำได้ไหมทำอีท่าไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ
ก็ ฟ้าสวยมากครับ เรียบร้อยฮะ ก็ สมใจอยาก น้ำมานะครับ แล้วก็ดูรถฟาง ที่เราเห็นนะครับ ก็ เออ นี่คือ จังหวะฟ้าประทานนะ เพราะว่าพายุฤดูร้อนมาพอดี นะครับ ก็เรียบร้อยนะฮะ วันนี้เราต้องแก้ปัญหาอีกหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาฟางลง เอา จะเอาฟางเข้าที่ยังไงนะ แต่ดีอย่างหนึ่งคือถ้าทำได้เนี่ย มันคือวันนี้ดินมันนุ่มมากแล้วไง เหมาะกับการย่ำที่นะ ผมว่า เพราะจริงเมื่อกี้ดินมันแห้งแกกเลย ถ้าเราทำก็ น่าจะเหนื่อยนะครับ ก็ เออ แล้วก็ยังมีเรื่องที่ต้องซ่อมทางน้ำตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่า มัน พอมันกลายเป็นพื้นที่รับน้ำอ่ะ จริงๆมันกลายเป็นว่าตรงพื้นที่นี้ครับ มันเป็นความรู้ใหม่ว่ามันต้องมี เหมือน ผ้าใบหรืออะไรมาซับ เพราะไม่งั้นนะครับ ดินใหม่ slope ไม่ได้ พอโดนน้ำซัดมันก็พัง นะฮะ สังเกตเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูคือดินตลิ่งฝั่งนี้มันจะแตกตลอดแนวเลย นี่มันจะแตกตลอดแนวเลย
นะครับ
เพราะมันเป็นฝั่งที่น้ำเข้าจากท่อนะ ผมว่าเรียกว่ากระแสน้ำมันพัดแรงนะฮะ กับการกับการที่ เดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งที่ ไม่มีดินก็จะเบาหน่อย นะครับ
สุดท้ายจากความตั้งใจของเรานะครับ เราก็คงต้องเดินหน้าของเราต่อไปนะครับ แบกฟางเข้าที่ให้ได้แม้ฟางจะเปียกจากพายุฝนขนาดไหนนะครับ หนักขนาดไหนแต่คงต้องทำนะครับ ก็ ใช้วิธีแบกฟางเข้าที่ครับ แล้วก็ช่วยการฉีกฟางออกนะครับ แบ่งฟางออกนะครับ เพื่อจะกระจายลงพื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะครับ วันนี้จริงๆได้คนช่วยเยอะนะครับ เพียงแต่ว่าแผนงานเราอาจจะยังไม่ดีนัก แต่ว่าก็ใกล้เคียงกับที่วางแผนเอาไว้ คือมีคนช่วยฉีกฟางนะครับ ช่วยกันปูพรมนะครับ ให้ฟางนะครับอยู่ในพื้นที่นะครับ ฉีกฉีกปูปูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการช่วยกันย่ำที่นะครับ มีทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งนอนนะครับ จริงๆอยากให้เดินเป็นลักษณะหน้ากระดานนะครับ วิธีการทำให้ถูกต้องอ่ะควรจะต้อง เอ่อ ผมเรียกว่าปูไปข้างหน้าเนาะ ฉีกเสร็จโปรยนะครับ เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆแล้วเราก็ย่ำของเราไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันเป็นไปตามแผนแต่เสียดายว่า วันนี้มันฝนมันตกหนักจริงๆพายุฤดูร้อนเข้าจริงๆแต่อย่างน้อยเราก็ได้ทำสิ่งที่เราต้องการนะครับ นี่ผมเองนะฮะนอนย่ำที่กันไปเลยทีเดียวนะครับก็ เออจริงๆตั้งใจจะทำคลิปให้ดีกว่านี้นะครับในการย่ำที่หรือในการคลุมดินคราวนี้แต่ว่า เนื่องจากปัญหาของพายุในคราวนี้เราควบคุมไม่ได้จริงๆนะครับในครั้งถัดๆไปนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตว่าจะ ปรับให้อีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ ก็จากหลักการที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวในครั้งถัดไปนะครับจะขออนุญาต โปรยแบบเดินหน้านะครับเพราะว่าการห่มดินการคลุมดินการรักษาดินนะครับมันไม่ทำเสร็จในครั้งเดียวแน่นอนนะครับมันยังต้องเหลือ ทุกครั้งที่เราบำรุงพืชนะครับฟางนะครับหลังจากที่เก็บเกี่ยวนาแล้วคงจะได้ช่วยเราอีกเยอะพอสมควรนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับมีอุปสรรคบ้างแต่ก็พอได้เห็นนะครับแล้วเราเองก็ได้เรียนรู้อะไรพอสมควรคราวหน้าหวังว่ามันจะเป็นการ how to การคลุมดิน ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation.